ดาราสัก10ท่านผ่านในเมืองไทยอย่างน้อย8ลองดูก็ได้ว่าแต่ละคนเวลาเปิดตัวมาหน้ามันเปลี่ยนเยอะ
ก่อนที่หนูจะมาทำหนูเห็นนะคะว่าบางคนเนี่ยดึงมาเลยแบบตาชี้บางคนแบบปากชี้มันมีความน่ากลัวคนก็จะกังวลอย่างเงี้ยว่าหายแล้วมันจะเป็นธรรมชาติไหมเท่าที่หนูเห็นมานะคะ
หมอเคยเห็นโฆษณาของบางที่เขาเอารูปมาประมาณว่าโอ้โหหลังทำใหม่ๆเฉียวมากเลยถ้าถึงเวลา1เดือนมัน drop ลง
คุณหมอเคยเจอเคสที่แบบว่ายังไม่สมควรมาทำไหมคะ
บางคนจะถามว่าคำว่าแก่มันวัดกันตรงไหน
สวัสดีค่ะ จันทร์จวง ดวงจันทร์นะคะเจ้าของเพลงแต่งงานกันเฮ้ยจะทำยังไงดีนะอะไรประมาณนี้นะคะแล้ววันนี้เรามาพูดคุยกับคุณหมอดารินทร์ม่วงไทยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะจริงๆนะตอนนี้ในทุกวงการดารา10คนเนี่ยดึงหน้าไปแล้ว8คนหนูอยากทราบว่าทำไมช่วงนี้การดึงหน้ามันถึงแบบว่ามีกระแสใน
ค่ะ
2-3 ปีรวมถึงหน้าหนูด้วยนะ
จริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการดึงหน้าเนี่ยมันเป็นกระแสจริงๆนะคะถามว่าทำไมมันถึงเป็นกระแสหมอมองว่ามันเป็นอันที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือหมายความว่าทำแล้วว้าวนะคะลองดูก็ได้ว่าแต่ละคนเวลาเปิดตัวมาหน้ามันเปลี่ยนเยอะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้การดึงหน้าเนี่ยเป็นกระแสในปัจจุบัน
หนูเห็นว่าดาราช่วงนี้เปิดตัวการดึงหน้ามากเกิดจากอะไรคะคุณหมอเพราะว่าบางทีแบบกระแสเนี่ยหนูมองว่ามันเกิดขึ้นมาได้แบบรวดเร็วมากขนาดนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
จริงๆอะค่ะต้องบอกว่าเทคนิคการผ่าตัดในปัจจุบัน1ผลลัพธ์มันว้าวมากๆค่ะหมายความว่าเปิดมา before after คือดาราเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเห็นหน้าตลอดเวลาพอวันหนึ่งเขามีการเปลี่ยนแปลงออกกล้องใหม่เห็นความเปลี่ยนแปลงหน้าที่มันชัดเจนมันว้าวค่ะถามว่าทำไมมันถึงเป็นที่นิยมทั้งๆที่มันเป็นการผ่าตัดก็ต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยมันซ่อนแผลค่อนข้างเยอะการบวมช้ำหรืออื่นๆมันก็ค่อนข้างน้อยมันทำให้มีการเปลี่ยนแปลงโดยที่เขาไม่ได้ต้องพักฟื้นนานแผลก็สามารถที่จะซ่อนได้แล้วก็จริงๆพอถึงอายุหนึ่งการดึงหน้ามันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็มันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าว้าวกันเลยมันเลยอยู่ในเทรนด์นะคะ
แล้วคุณหมอมีมุมมองยังไงถึงการแบบการชะลอวัยในแบบยุคนี้กับยุคก่อนเงี้ยต่างกันยังไงอะคะ
จริงๆต้องบอกว่าเทคนิคการผ่าตัดเนี่ยใกล้เคียงกันมันมีการพัฒนามากขึ้นเราสามารถซ่อนแผลได้มากขึ้นค่ะเราสามารถมีอุปกรณ์เสริมมีการใช้ Endotine หรืออื่นๆที่ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันว้าวมากๆนะคะแล้วก็ทำให้การพักฟื้นมันสั้นลงแผลเป็นน้อยนะคะเพราะฉะนั้นการดึงหน้าในปัจจุบันมันจึงไม่ได้ดูเป็นการผ่าตัดใหญ่แบบสมัยก่อนทำปุ๊บ2อาทิตย์สามารถที่จะเริ่มโชว์หน้าได้ละเข้าที่เข้าร่องเข้ารอยละ
อย่างหน้าหนูเป็นต้น
ใช่
หนูเคยได้ยินว่าดึงหน้าชั้นตื้นกับดึงหน้าชั้นลึกเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วของหนูเนี่ยดึงแบบไหนคะ
ถ้าเป็น plastic surgeon หรือหมอศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยเราไม่มีการดึงหน้าชั้นตื้นค่ะเราดึงหน้าตามหลักการคือเราต้องดึงหน้าชั้นลึกดึงชั้น SMAS นะคะปัจจุบันมีการเลาะในชั้นที่ลึกกว่าชั้น SMAS เป็น Deep Plane SMAS Facelift นะคะซึ่งมันจะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนกว่าอยู่ได้ยาวกว่าแล้วก็แก้ปัญหาหรือตอบโจทย์กับคนไข้ได้เยอะกว่านะคะ
จริงๆอ่ะหนูเคยที่ก่อนที่หนูจะมาทำหนูเห็นนะคะว่าบางคนเนี่ยดึงมาแล้วแบบตาชี้บางคนแบบปากชี้บางคนก็แบบมันมีความน่ากลัวคนก็จะกังวลอย่างเงี้ยว่าแบบหายแล้วมันจะเป็นธรรมชาติไหมเท่าที่หนูเห็นมานะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยหลักของการดึงหน้าเนี่ยเราจะต้องดึง 45 องศา คือดึงให้มันมีความเฉี่ยวนิดนึงนะคะแต่ว่าการประเมินของหมอแต่ละคนหรือเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะการดึงหน้าที่ perfect หนึ่งเราต้องคุยกับคนไข้ก่อนว่าหลังทำจะเป็นยังไงหลังทำอาจจะต้องเจอในลักษณะของการเฉี่ยวขึ้นเล็กน้อยนะคะไม่ใช่เฉี่ยวจนมันดูผิดรูปการที่เฉี่ยวจนดูผิดรูปบางทีมันเป็นการดึงเฉพาะชั้นผิวหนังมันจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยอยู่ได้ไม่นานหมอเคยเห็นโฆษณาของบางที่เขาเอารูปมาประมาณว่าโอ้โหหลังทำใหม่ๆเฉี่ยวมากเลยถึงเวลา1เดือนมัน
อ๋อ
drop ลงอันนั้นก็ในมุมมองของหมอมันหมายความว่ามันตกเร็วนะคะแสดงว่าเทคนิคการผ่าตัดของเขายังไม่โอเคเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราจะต้องประเมินในหลายๆอย่างเช่นกัน
คุณหมอเคยเจอเคสที่แบบว่า ยังไม่สมควรมาทำไหมคะ
ต้องประเมินเป็นเคส by เคส การดึงหน้ามีทั้งการดึงเฉพาะจุดหรือการดึงทั้งหน้านะคะ พวกนี้จะต้องประเมินปัญหาของคนไข้ มันก็มีเหมือนกันค่ะ ด้วยความที่มันเป็นกระแสต้องบอกก่อนว่ายิ่ง Endotine ดึงคิ้วกำลังเป็นที่นิยมเลย บางคนดึงจนคิ้วมันเลิกขึ้นก็มี สรุปสุดท้ายก็ต้องกลับมาแก้ เพราะฉะนั้นจริงๆการประเมินแล้วก็การคุยก่อนการผ่าตัดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
แล้วบอกหนูก็โชคดีมากที่คุณหมอดูแล้วว่าโอ้หนูไม่ต้องทำนี่ก็คือหนูถึงบอกว่าหนูโชคดี นะคะและหลักการเลือกเคสคุณหมอเลือกเคสยังไงอะคะ
การเลือกเคสค่ะจริงๆเราจะประเมินว่าคนไหนเหมาะสมที่จะต้องผ่าตัดดึงหน้าให้เราใช้มือเนี่ยดึงเลยค่ะถ้าผิวเด็กเนี่ยเขาจะไม่ได้สามารถขยับได้เยอะนะคะถ้าเกิดผิวมันสามารถที่จะขยับหรือดึงได้เยอะเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มมีความหย่อนคล้อยละ บางคนจะถามว่าคำว่าแก่มันวัดกันตรงไหนจริงๆมันเป็นความพึงพอใจแต่ภาพหนึ่งก็คือ รูปลักษณ์ทั้งหมดมันเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นความหย่อนคล้อยของผิวรอยย่นร่องแก้มร่องน้ำหมากหรือกรอบหน้านะคะถ้าเรารู้สึกว่าเรายกขึ้นมาแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราอยากได้อาจจะถือว่าเริ่มเป็น indication ที่เราจะต้องผ่าตัดแล้ว
เคสที่คุณหมอพูดมาเมื่อกี้ของหนูหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆอะบางคนก็มีแบบเฮ้ยไม่มั่นใจในคุณหมอไทยบางทีก็อาจจะไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมีความจำเป็นไหมคะ
เรามองกันในกระแสเลยค่ะ คือจริงๆดาราสัก10ท่านผ่านในเมืองไทยอย่างน้อย8นะคะ หมอมองว่าจริงๆแล้ว
อืม
เทคนิคของแพทย์ไทยเนี่ยไม่ได้แตกต่างไปจากของเกาหลีนะคะ แล้วก็ด้วยประสบการณ์แล้วก็ผลลัพธ์หมออาจจะไม่ได้พูดในเชิงตัวหมออย่างเดียว แต่พูดถึงในวงการศัลยกรรมตกแต่งในเมืองไทย หมอคิดว่าของเรามีคุณภาพ แล้วก็จริงๆหลายเรื่องเนี่ยต่างชาติบินมาทำที่เราเยอะมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้มั่นใจได้ว่าหมอไทยสามารถทำได้
สิ่งที่หนูมั่นใจกับคุณหมอหนูก็มองว่าคุณหมอไทยก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วหนูก็มองว่าจริงๆคุณหมอไทยเราสามารถที่จะมาหาได้หรือมาพูดคุยกันได้ตลอดเวลาหนูเลยเลือกที่จะเป็นประเทศไทยบางคนบอกว่าทำไมไม่ไปประเทศนี้ประเทศนี้แต่หนูมองว่าหมอคนไทยน่าจะเข้าใจในโครงร่างหรือว่ารูปหน้าของคนไทยได้มากกว่าหนูมองว่าอย่างนั้นบางคนหนูเห็นบอกว่าคุณหมอคะหนูขอดึงเยอะไว้ก่อนเลยค่ะเพื่อแบบเดี๋ยวมันจะต้องหย่อนลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือขอรั้งให้มันแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าบางคนบอกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนานไปมันจะพอดีจริงๆอ่ะดีมันจริงไหมคะคุณหมอ
จริงๆการดึงหน้าเราจะต้องดึง over ไว้ 20% นะคะ หมายความว่าบางคนทำไมรู้สึกว่าทำไมหลังทำใหม่ๆมันดูเฉี่ยวเยอะ เพราะจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่า process ของมันอาจจะมีการ drop ลงในช่วง 6 เดือน 1 ปี เพราะฉะนั้นเราจะดึง over ไว้นิดนึงอยู่แล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องประเมินให้มันสวยงามนะคะ งานศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยเป็นศาสตร์และศิลป์ เป็นการเอาความรู้มาประยุกต์กับการออกแบบและการดีไซน์ ตามหลักทางการแพทย์
แต่ของหนูนี่คุณหมอแบบไม่ได้ดึงชี้เลยของหนูแบบธรรมชาติมากตั้งแต่วันแรกเลยคือแบบใช้ชีวิตปกติมากอันนี้นี่คือแบบหนูดีใจ
ถ้าเราเก็บแรงดึงไว้ที่ชั้นสแมสนะคะ
ขั้นตอนการดึงหน้ามาเริ่มจากอะไรคะคุณหมอคะ
ขั้นตอนการผ่าตัด
ค่ะ
อันที่สำคัญที่สุดคือการพูดคุย หนึ่งเราต้องประเมินปัญหาของคนไข้ก่อนค่ะว่าปัญหาของเขาหรือสิ่งที่เขากังวลหรือสิ่งที่เรามองแล้วมันเป็นจุดอ่อนบนใบหน้าของเขาคืออะไร เพื่อที่จะแก้แล้วก็ตอบโจทย์ให้ได้มากที่สุด ที่เหลือหมอว่ามันเป็นขั้นตอนในการผ่าตัดซึ่งคนไข้อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องรู้ดีเทลแต่สิ่งที่คุณจะต้องรู้คือตรงจุดไหนคือข้อบกพร่องของคุณและจุดไหนคุณต้องได้รับการแก้ไข
อืม
อันนี้สำคัญที่สุด
อืม ปัจจุบัน อายุเฉลี่ยคนที่มาดึงหน้านี่ลดลงหรือว่าแบบที่สุดเหมือนว่าอายุน้อยที่สุดเลยที่คุณหมอทำมาเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ
จริงๆต้องบอกว่าอายุโดยเฉลี่ยค่อนข้างน้อยลง
โอ
นะคะถามว่าเพราะอะไร
้
หนึ่งต้องบอกว่าการดึงหน้ามันว้าว ผลลัพธ์มันเปลี่ยนเยอะนะคะ ในบางคนเนี่ยผ่านการทำเลเซอร์มามาก
อ
แต่ผลืลัพธ์อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังนะคะ
ม
อันนี้คือ อันแรกที่อายุน้อยลงนะอันที่สองจะเป็นกลุ่มของคนไข้ที่ทุบโหนกตัดกราม พวกนี้กระดูกที่มัน support ใบหน้าเรามันเปลี่ยน มันทำให้เขาดูรู้สึกว่าผิวมันหย่อนคล้อยนะคะ อายุน้อยที่สุดที่มาทำคือ 28 29
ว้าว
ซึ่งเคสนั้นเป็นเคสที่ทุบโหนกตัดกรามมา แล้วก็เป็นคนไข้ที่ช่ำชองในการทำศัลยกรรม หมอชวนเขาเปิดแผลเล็กเขา say no เลยค่ะ เขาบอกว่าเขาขอผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและอยู่ยาวที่สุด
อ๋อ
ซึ่งเขาก็ทำเป็น
อืม
full face lift แล้วก็ เปลี่ยนไปเลย เพราะว่า ได้โครงหน้าที่เล็กลง แล้วก็ได้ใบหน้าที่มันดูวี แล้วก็เข้ารูปมากยิ่งขึ้น
และอายุมากที่สุดอะคะที่มีปัญหา มากที่สุดแบบมีอะไรบ้างคะ
อายุมากที่สุดคือคนไข้ที่อายุ 76 ปี ก็จริงๆขึ้นอยู่กับแต่ละคน ถ้ายังสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
อืม
สามารถที่จะทำการผ่าตัดได้ เราก็สามารถทำการผ่าตัดได้เช่นกัน
อ๋อแต่บางคนแบบว่ามีกังวลเรื่องรอยแผลเป็นบางทีใหญ่มากตรงนี้อะไรเงี้ยจะโป๊ะที่สุดอะไรเงี้ยบางคนกังวลเรื่องรอยแผล
แผลเป็นสิ่งที่หมอให้ความสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าทุกคนไม่อยากให้ใครมองเห็น ไม่อยากให้ใครรู้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆเทคนิคปัจจุบันเราจะพยายามซ่อนแผล แล้วก็ใช้เทคนิคการเย็บที่เนียนที่สุด ใช่
ของเช่นของหนูเป็นต้น <laughs> คนเราอะสามารถดึงหน้าได้กี่ครั้งคะ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เราสามารถดึงหน้าได้หลายครั้ง 3-4 ครั้งเนี่ยสบายๆเลยนะคะ
อืม
ถามว่า ประเมินจากตรงไหนคะหนึ่งก็คือการที่เราจะดึงครั้งถัดไปเนี่ยเราต้องประเมินก่อนว่าผิวหนังเริ่มกลับมามีความยืดหยุ่นหรือยัง มันผ่าตัดหรือเลาะง่ายหรือยัง หลังทำใหม่ๆมันจะมีพังผืดที่มันเกาะอยู่ มันทำให้การเลาะหรืออื่นๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราสามารถผ่าตัดได้หลายครั้งขึ้นอยู่กับตัวคนไข้เลย แต่ละครั้งดูตามความเหมาะสม ดูที่ปัญหา ดูที่ความยืดหยุ่นของเนื้อนะคะ โดยส่วนใหญ่ ที่เคยเจอมา ถ้าอายุ 50-60 บางทีไม่ใช่มาครั้งแรก เคยทำมาแล้ว
อ๋อ ว้าว แล้วเจอเคสแก้แบบ บ้างไหมคะแบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยที่หลายปีที่ผ่านมา
เคสแก้มักจะเป็นเคสที่ฉีดฟิลเลอร์หรือซิลิโคนค่ะ
อืม
ถ้าแก้จากการผ่าตัดโดยตรงมักจะเป็นเทคนิคที่อาจจะ คนไข้รู้สึกว่ากลับมาหย่อนวัยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคสแก้อื่นๆ มักจะเป็นกลุ่มที่เคยฉีดซิลิโคนสารเหลว พวกนี้จะค่อนข้างยุ่ง
ก คุณหมอ15 ปีที่ผ่านมาคุณหมอแต่จะถามเป็นเคสก็คงยากเพราะว่าน่าจะเยอะมากเลยแต่อยากว่ามีเคสไหนที่คุณหมอแบบเป็นความทรงจำไม่ลืมเลือน
คือจริงๆอะค่ะความสุขอันนึงของศัลยแพทย์ตกแต่งคือทำให้เขามีความสุขจริงๆนะคะ
จริงค่ะหนูก็มีความสุข
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มาเติมเต็มนะคะ มีคนไข้หลายคนอาทิเช่นคุณแม่ที่อายุ76ปีเขายังอยากที่จะมีความสุขนะเขาเลยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกคนนึงก็70กว่าๆเหมือนกันค่ะ เป็นอาม่าแต่ว่าอาม่าอยากมีความสุข อันนี้แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราได้ให้ความสุขกลับคืนไปที่เขา
คุณหมอคะทำไมดึงหน้าต้องที่ The SiB คะ นะฮะ
<laughs> เพราะว่า เราดูแลคนไข้ให้ดีที่สุดนะแน่นอนค่ะจริงๆการผ่าตัดในคุณหมอทุกคนมีโอกาสที่จะมี complication มีโอกาสที่จะมีปัญหา มีโอกาสที่จะ มี error นะคะในหลายๆอย่างถามว่าโดยส่วนตัวหมอจะคุยกับคนไข้ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะให้ความใส่ใจในการดูแลนะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หมอคิดว่ามันสำคัญนอกจากนั้นเรื่องแผลเป็น ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ part หนึ่งมันทำให้คนไข้มั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือกไม่ได้จำเป็นต้องเลือกที่หมอแต่หมอคิดว่าเราคงต้องดูผลงานเราคงต้องเข้ามาพูดคุยกับคุณหมอแล้วเราก็คงจะต้องดูในสิ่งที่เรากังวลว่าคุณหมอตอบโจทย์ไหม
มันที่หนูเลือกนี่แหละค่ะว่าคุณหมอตอบโจทย์หนูมากเพราะว่าทุกอย่างที่หนูเลือกมาก็อย่างที่บอกว่าหนูก็ดูมาหลายที่ก็มาจบตรงนี้เพราะว่าหนูมีความมั่นใจในตัวคุณหมอไม่ใช่แค่ว่าแบบ บางทีอย่างที่หนูบอกว่าหน้าหนูเป็นศิลปินหนูร้องเพลงหนูไม่ได้ใช้แค่เสียงหนูใช้หน้าด้วยและบางคนก็บอกว่ากลัวหน้าจะเพี้ยนทำไมหน้าเดิมดีแล้วแต่เมื่อก่อนหนูใช้ฟิลเตอร์ค่ะหนูอยู่ได้ด้วยฟิลเตอร์อยู่ได้ด้วยการแต่งหน้าแต่หนูเลือกคุณหมอมาหนูเลือก The SiB มาเพราะว่าหนูไม่ต้องการที่บอกว่าต้องแต่งหน้าทุกครั้งเวลาออกจากบ้านบางทีก็เบาๆบ้างก็ได้อันนี้คือสิ่งที่หนูเลือกค่ะในกรณีของหนูก่อนเลยหนูถามเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูมากับหาคุณหมอก็คือเริ่มต้นจากแก้มมันห้อยอะไรอย่างเงี้ยหน้าหนูเนี่ยคุณหมอทำอะไรบ้างคะนี่แต่ทุกคนยังไม่รู้
ก็จริงๆของ พี่จันจวงนะคะปัญหาก็คือ1มีริ้วรอยที่ตาล่างนะคะมีขมวดคิ้วที่เห็นค่อนข้างชัดร่องแก้มร่องน้ำหมากแล้วก็กรอบหน้าที่มันเปลี่ยนไปตามวัยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็จะเป็นการผ่าตัดดึงหน้าในชั้นลึกนะคะ เก็บใต้ตานะคะแล้วก็ตัดกล้ามเนื้อขมวดคิ้วดึงคอแล้วก็ฉีดเติมไขมัน
ตอนนี้หนูปลื้มหน้าผากหนูมากเลยค่ะคุณหมอคะ เพราะพี่พึ่งอะเขาหน้าผากสวยอันนั้นแม่ให้มา แต่เนี้ยคุณหมอให้หนูมาหนูพูดทุกครั้งเลยค่ะหนู ตอนนี้หนู
ชอบ
ชอบมากทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์หนูก็จะบอกว่าชอบหน้าผากหนูมากเพราะหนูเป็นคนหน้าผากแบนค่ะพอคุณหมอทำให้แล้วก็ไม่ได้มากไปแล้วก็ไม่ได้น้อยไปหนูก็เลยบอกตอนนี้ปลื้มมาก <laughs> ก็ใครที่อยากจะคิดกำลังจะดึงหน้าหรือทำสวยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกทุกครั้งนะคะว่าทำสวยอยู่กับหน้าเนี่ยราคาถูกแล้วดีไม่มีในโลกนะคะเพราะหน้าเราต้องอยู่กับเราไปจนตายเพราะฉะนั้นแล้วเลือกคลินิกที่ดีๆฉะนั้นวันนี้ ตัวเราเป็นหลักประกันแล้วว่าจันจวงเลือกที่นี่ทำไมถึงเลือกที่นี่เพราะว่าดูจากหน้า21วันก็ confirm ได้แล้วว่ามันจะต้องสวยขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยุบลงยุบลงยุบลงฉะนั้นแล้วฝากทุกคนที่กำลัง หาดูเลือกดูอะไรอย่างเงี้ยลองดูลองมาพูดคุยกับคุณหมอ พูดคุยกับคุณหมอก่อนได้นะคะคุณหมอไม่มีค่าใช้จ่ายในการแบบว่าลองมาทักลองคุณหมอนู่นนี่นั่นได้นะคะที่ The SiB Clinic นะคะแล้ววันนี้นะคะก็ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ได้ค่ะ
The SiB Clinic นะคะฝากไว้นะคะ